ส่วนพฤกษาก็หาว่าจะมี cover หนึ่งด้วย อ่า แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีโอเควันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาเที่ยวครับ
เราเราต้องถามคนที่พูดมากที่สุดในกลุ่ม
อะไร
เรียกว่าได้ว่าเป็นปากประจำกลุ่มเลย
เขาเรียกว่าแก่ที่สุด
ใช่ อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าผู้มีว่าวัยวุฒิสูง
วัยวุฒิตัวดีแต่สมองไม่ตามอ่ะ
วันนี้พามากินหมูกระทะอ่าสุกี้ตี๋น้อย แต่ว่ามันแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเตาปิ้งย่าง
ใช
วันนี้แต่เพราะว่า
่
อ่ะ
ตอนแรกคือจะไปกินตรงเตาเต็มแบบว่าน้ำซุปแล้ว แต่ปรากฏว่าคิวเต็มชิบหาย
เออ
เยอะชิบหาย
ยี่ ยี่สิบแปดคิวอีสัตว์
ยี่สิบแปดคิวกูท้อเลย
จริงคนเยอะมาก
จริงๆก็เราก็ได้คุยกันแบบว่าทางที่ทางของช่องเราด้วยส่วนหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วว่าเราจะไปที่ทางไหน ก็เลยวันนี้ก็คือถือว่ามากินแล้วหมูกระทะแปลว่ามามาเป็นการเปิดต้อนรับการกลับมาของพวกเรา
โอเค วันนี้มากันแค่สามหนอนะฮะ
สามหนอ
ตามนอ
มีไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ผมนะครับ
คือคือ
บิลลี่นะครับ
วันนี้ก็วันนี้ก็คือต้อนรับการกลับมาของช่องพฤกษ์ซ่า ถือว่าการเป็นการกลับมาครั้งนี้คือว่าเปิดช่องใหม่ของเราดีกว่าเออเปิดเปิดช่องใหม่ที่ทางของเราคือแน่นอนคือชื่อเราเปลี่ยนละ เป็นพฤกษ์ซ่าสั้นๆง่ายๆคนจะจำได้ง่าย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมีคนถามทำไมถึงเปลี่ยนเป็นพิซซ่า
ก็นี่ไง
เพราะว่าไอ้พึกที่สี่มันหายไปไง
ไอ้ exclusive ไปหายไปแล้วก็ก็กลับมาเปลี่ยนแปลงสมาชิกนิดนึงแล้วก็
อืม
แล้วก็ทิศทางของการทำ cover เพลงยังมี แต่ว่าเพียงแค่คือคราวนี้จะลด engage ลงมาละเพราะว่า timing ไม่ตรงกันละ
อืม
แล้วก็ถามว่าจะมีคอนเทนต์อื่นไหมตอบได้เลยว่า
ไม่มี
มีวงเล็บถ้าว่างตรงกันเออไม่ได้อาจจะพาหลอกภูมิไปเล่นสวนน้ำก็ได้ใครไม่รู้สวนน้ำดรีมเวิลด์
ค่ะ ห่วย
เผื่อไม่ได้อาจจะหลอกเบลไปโดดร่มโดดหอที่ค่ายอาหาร
มึงหลอกกูยาก กูนอนอยู่ห้อง
กูลากมึง
ลากให้ไหวดีอ่ะ
เป็นไง ฟินปะ
ฟินดีครับ
เฮ้ย ฟินทั้งทีแล้วก็
ก็ฟินดีครับ
นะ นี่พี่โตพบจร
พี่ตู่ปบจอนะครั
พบทร ระวังสามระวังภรรยาเขามาตบนะ
บ ดูแลเขาอยู่
อืมสันภรรยาแห่งชาติ ใครๆก็อยากจะเป็นคนที่สระผมกับโดยพี่ตู่
ใช่
มึงก็ทำคลิปไปสระผมเลย เอา
สระผมกับพี่ตู่ภพจร บ้าโบ
เอางี้ ไม่ไม่ไม่คือ คือ คือแบบว่าไง cover แบบไงเขาเขาวิดีโอไงพี่ตู่ไงเขาข้างบนไงข้างล่างคือมึงไงฮ่าฮ่า
ควายควายจะครับ
ฮ่า ฮ่า
ควายจะยอม
เอ้ก็หารับรองฟัง ฟัง
ฟังหรือพังไอ้เหี้ย
เหมือนพาลูกมาเลี้ยงอ่ะ
เออใช่มึงเป็นพ่อไปอะพ่อพ่อเอาผักด้วยนะเอาผักด้วยอะไรอะไรเนื้ออะไร บ้าเหรอห้อง
ฆ่าเชื้อไง
yellow
เย็นห้อง อะไรเนี่ยมึงปิ้งแล้วก็ต้มปิ้งแล้วก็ต้มอะไรของมึงเนี่ย
แนวใหม่ แต่ว่าแนวใหม่
แนว แนวใหม่โพ่
ที่อะไรของมึงเนี่ย
แนวใหม่ไง
มัน
จังหวัดนรกไง
มันไม่ใช่แนวใหม่ มึงอะว่าง
เหงา
เหงาเหี้ยอะไรมึงก็มีคนคุยเยอะแยะคุย
อันนี้กลับมากินซุกี้ตีน้อยรอบสามสี่ปีนะ
โอ้กูกินทุกวันค่ะ
สามปี
กูเพิ่งรอบสองเองเนี่ย
คือสามปีที่แล้วคือมันมันยังไม่ได้บูมนะ มันเป็นที่ที่รู้จักในวงแบบว่าในวงกว้าง
อ๋อ
ยังเป็นที่รู้จักอยู่แต่ยังไม่กว้างพอ
วงเล่าเหรอ
เออใช่ วงไพ่
แต่ละคน
วงเวียนชีวิตไอ้ตัด
ช่องสามลอยผ่านทันที
ไอ้เหี้ยวงเวียนชีวิต
อะไร
วงเวียนชีวิต แม่มันจะนักหน้า
หาเรื่อง
ป่ายังมีเมตตาเพลงเหี้ยอะไรวะมีโยปกติเขาลวกเปล่าวะ
นี่ฮะผมหน้าคนจีน
เออ
อะไร
มันตก
นี่ก็อีกคนจะเอามันต้มแล้วเหรอ
ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
ปกติมีหยกที่นี่เขาลวกก่อนหรือว่ากินได้เลยวะ
กินได้เลย
กินเลย
โอเค
คุกคุกคุกกินเลย
ฮ่าฮ่าเข้าคุกเหรอ
คุกคุกคุก
ถ้าเข้าคุกต้องไงนี่
ไอ้สัสไปด้วยกัน
มึงไปคนเดียว
กูเหงา
เพื่อนมึงเยอะเลย มึงคุยกับใครก็ได้อะ
เหงา
ไม่เอา เสียเวลานี่กับแมวกู กู
บอกไว้ก่อนนะไอ้ที่ชอบเล่นแมวเปรต
ฮะ
แมวเปรต
มันคือ
มันคือแมวอะไรแต่มันเสือกเรียกว่าแมวเปรต
บ้านมีแมวเปรตหรือยัง
มีหมาค่ะ
หมาเปรต
หมาก็น่ารักไม่กลัวหรอก
หมาเปรตนี่คือว่า มันก็เปรียบเหมือนแมวเปรตเนาะ
มันก็เหมือนมึงเปรตอะ
เออ
เปรตปะ
นั่นมันตะคริว
เป็ดปัก เป็ดปักกิ่ง
อ๋อแต่ตะคริวที่มันยืนต่อแถวกันเป็นระเบียบนั่นมันรอคิวอ๋อ
ไปกินที่ซ่าก่อนว่าว่าเราหายไปไหนกันมาหลายคนว่า อ่า เราคุยกันก่อน หลายคนบอกว่าเพิ่งทราบพวกเราไปไหนกันมา บอกเลยเลยว่า
ใช่
ไปตีหม้อมาครับ
ตีหม้ออะไร ไม่ใช่ พวกเราสามคนอ่ะแทบไม่มีเวลาว่างมาเจอกันอ่าส่วนหนึ่งยอมรับเลยว่าการลงคลิปของเราคือ ตอนแรก ตอนแรกบอกว่าคือมาจะลงตรงแบบว่าถี่ๆไง
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้เราสามคนคือทำงานคนละที่กัน และสองคือในเรื่องของความจำกัดในเรื่องของเวลาด้วย
เวลาไม่ตรงกัน
เอาเอาเอาใคร
และ
ตายยัง
นินทามัน
ยังหลายคนก็มองว่าวันนี้เคยถือโอกาสว่ามาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้ว
จริงๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปหรอกพอกูหยิบกล้องมามันก็เรียกว่าถ่ายคลิปไง
อ่าถ่ายคลิปมาก็คือถ่ายคลิปเลย ก็คือว่าวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปในกลุ่มว่า EP พิเศษเราก็คือเปิดเราโถค่อยเลยขอถือโอกาสได้ว่าเราได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วหลายคนว่าชื่อมันยาวไป
เออ
เราก็เลย
และอีกอีกอย่างหนึ่งมันก็คือพฤกษ์ที่สี่มันหาย
ใช่พี่สีคือเขาผมเข้าใจคือเขามีภาระของเขาเขาไปเรียนแล้ว
เออ ใช่
แล้วเขาไม่มีเวลาว่างของเราก็เลยว่า
มันก็เลยต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนแนวทางใหม่ แล้วก็ถามว่าคงความเป็นคอนเซ็ปต์ของการ cover เพลงอยู่ไหมมีครับยังอยู่แต่เพียงแค่คือเราจะลดความเป็น
ยังอยู่ครับ
engage ลงมา
มึงบอกว่าพฤกษ์ที่สี่ไปใช่ป่ะ
เออ
กูก็บอกแล้วไงซีรีส์ซีรีส์ชาไงพฤกษ์ที่สี่
เนี่ยก็จะเราก็คุยเขา
ก็ก็อีกนิดนึงก็จะเป็นชุดที่สี่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องท้าบทามเขามา
ใช่
แต่ประเด็นคือว่าตอนเนี้ยเราต้องหาวันให้ได้ก่อน
อืม
แต่ว่าแต่ผมว่าพฤกพฤกษาจะทำคลิปเรียว cover เพลงไหมตอบได้เลยว่า
ไม่ทำแล้วที่เกียจ
ทำแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราจะลด stage ลงมาเนาะคือเราลด stage ลงมาคือให้เป็นแบบว่า อ่านานๆลงทีดีกว่า เพราะว่าเราคือ timing ในเรื่องของ timing ด้วย
ใช่
แล้วสองก็คือเอ่อยอดวิวถามว่าดีไหมก็ดี แต่ว่าเราเราเริ่มมองความเป็น performance ของวงดนตรีของวงอ่ะฟอร์มวงขึ้นมาใหม่อ่ะ
ใช่
เริ่มไปที่ก้าวโตขึ้นไปขึ้น
ใช่
แต่เราจะโปะด้วยคอนเทนต์อื่นๆที่เข้ามาแทนไม่รู้แต่ถามว่าคอนเทนต์ของเราคือจะมีอะไรมาโปะแทนไหมก็
มี
มีมีแต่ว่า แต่ว่าต้องดูการที่ว่า ต้องดูหน้างานของเวลาของพวกเราอีกทีหนึ่ง
ใช่
อ่า แล้วก็อ่ะมีอะไรพูดไหมว่าเราเราเราจะกลับมาละ
เรากำลังจะกลับมาในรูปแบบใหม่
เอ๊ะ
อันนี้เอาหมดแล้ว
จบแล้วรูปแบบใหม่
ในรูปแบบที่ อืม ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่
ครับ
แต่แล้วคงคอนเซ็ปต์เดิมอยู่แต่อ่ะ
แต่อาจจะเป็นในเวอร์ชั่นของที่
โตขึ้น
โตขึ้น
เรายังไม่โตกันอีกเหรอ
มีวง มี
หมายถึงเพลง
มีวงเป็นของตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีการที่จะคิดในเรื่องของการทำเพลงตัวเองลงช่องด้วย
อ่า ติดตามด้วยว่าเห็นว่ามีฝีมือดีอยู่ตอนก่อนหน้า
อ่า ใช่
ก่อนหน้าเบลมา ผมรู้แล้ว
ก็คือก่อนหน้าผมมาก็คือไม่มีอะไรดีเลยใช่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ก่อนหน้าก่อนหน้าเบลจะมาที่นี่ก่อนหน้าเบลจะมาที่นี่เราเราได้คุยกันนอกรอบกันก่อนแล้ว
ใช่
วันนี้ก็ถือว่ามา
คือคุยนอกรอบจนลืมส่งแบบมาให้ผมใช่ป่ะเนี่ย
เออใช่
เอาง่ายๆวันนี้คืองานคืนสู่เหย้า
คือสุย่าแต่ว่าก็กลับมาเป็นว่าพฤกษ์ซ่า
คือเจอเย้า
gen gen สอง
เนี่ย เดี๋ยวนะ
เจนสองเฮียอะไร
เจนสองพี่
เจนสองเฮียอะไรหน้าตาก็เดิมๆเนี่ย
เวอร์ชันสองเวอร์ชันสองเวอร์ชันสอง
มันไม่มีเวอร์ชันสองเว้ย มันก็เวอร์ชันเดิมแหละแต่แค่
มันเวอร์ชั่นเดิมแต่แบบว่า
อัปเกรดขึ้นอะไรอย่างงี้เออ
อัปเกรดขึ้นโดยที่เรามีว งมาแล้ว
อืม
เรามีวงซึ่งเป็นวงไฮโล จะคอยเขย่าให้ทุกสี่โมง
อ่ะกูปล่อยให้มันเล่นเองนะ
อืม
กูไม่พักเลยนะกูปล่อยให้มันเล่นน่ะ
อ่า แต่ว่า แต่ว่าที่ทางของเราคือว่าจะมีคอนเทนต์อื่นๆเข้ามาด้วยอ่า
ใช
ไม่แน่อาจจะเป็นคอนเทนต์คือไปเที่ยว
่
แบบแบบของพวกเราก็มีเผลอๆไม่แน่อาจจะแบบพาไปสยามก็ได้ไม่รู้
ไปทำอะไรสยาม อันนี้ถามจริงๆนะไม่ได้กวน
ไปตีหม้อ
ไปกู
มึงพูดเองนะกูไม่ได้พูดเลย
ไม่ใช่
กูกูกูถามจริง
คือไปพาไปเที่ยวไปดูเออไปถ่ายรูปแฟชั่นแฟชั่นสตรง
ๆ แล้วมึงยัง
street บ้างอ่า
อืม
หรือไปทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบว่า เอ่อแบบว่าในกิจกรรมที่พวกเราสังขารไว้กัน <laughs> เนาะก็อ่ะเราขออนุญาตกินหมูกระทะตรงนี้ดีกว่า เพื่อเป็นการต้อนรับกำไรครับพวกเรานะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็เตรียมตัวพบกับคลิปใหม่ของช่อง ช่องเราคือช่องใหม่คือช่องพฤกต้า ที่ที่คนจะเรียกได้ง่ายขึ้นจำง่ายขึ้น
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วคือ พูดไปเลยตรงนี้ว่า
ถ่ายหน้ามึงดิ
กูจะถามมึงเนี่ยแหละไอ้ควย
ว่า
คือเผื่อคนแบบสงสัยทำไมเราถึงใช้ชื่อว่าชื่อชื่อช่องว่าพุทธา
เหตุผลเลยนะ เราเกิดเดือนที่มีคำว่าพฤกษ์นำหน้าเหมือนกัน
อ่าแต่
พฤษภา พฤศจิกา
แต่ต้องเท้าความก่อนนะว่าก่อนหน้าเนี้ย มันมีอีกคนหนึ่งใช่ป่ะ แล้วเขาเกิดพฤศจิกาเหมือนกัน
ใช่
มีผมคนเดียวเกิดพฤษภา
ใช่
ก็ตอนแรกก็จะเกือบบอกแล้วแหละหรือไม่ยุ่ดูทำไม
แต่อันนี้คือผู้คนผู้คนได้คำตอบแล้วครับว่าทำไมต้องชื่อช่องของเราเป็นพฤกษ์ซ่าครับ ก็ได้คำตอบตรงนี้แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็คลิปนี้จะลง YouTube เหมือนเดิม แล้วก็ TikTok เหมือนเดิมแล้วก็
เหมือนเดิมค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างช่องทางทุกแพลตฟอร์มเหมือนเดิม แต่เพียงแค่คือเราจะไปเป็นเวอร์ชันที่โตขึ้น ที่โตขึ้นที่ performance วงจริงที่ใหญ่ขึ้น
เป็นเวอร์ชันที่โตขึ้นแสดงว่าเราก็จะไปกินร้านเนื้อแท้ของอาจารย์บัง
อะไร
บังโตไง
โอ้ย
เคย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 เจอตะเกียบไหม
ตะเกียบทำอะไร
ตะเกียบบินค่ะ บินเข้าหน้าไอ้คนถ่ายอะค่ะ
อ๋อกายทาย
นี่กูไม่ได้หายกูกูถือตะเกียบอีเวน
โอเค
อ่ะก็จบคลิปนี้ดีกว่าเนาะว่าเดี๋ยวขออนุญาตลาตรงนี้เลยดีกว่านะแล้วก็คลิปนี้ลง YouTube เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
พิซซ่าจ้า
ครับผม
โอเค
อ่ะเราก็อ่ะเราก็หลังกล้องวันนี้ด้วย
โอเค ยังไงก็อย่าลืมหาอะไรกินด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเห็นคลิปเราตอนคืนนะฮะ
อ่ะลาด้วยภาพนี้กันอินเสิร์ตไป
ไปแล้วครับผม
ไม่เหมาะสำหรับคนที่หิวตอนกลางคืนนะคะ
แต่เลิก
อย่าลืมกด subscribe ด้วยใครไม่ subscribe ตะเกียบนี้จะไปจิ้มตาคุณ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มึงก็รุนแรงเกินไอเวนอ่ะ.